อัปเดตข่าวซื้อขายตลาดนักเตะ James Milner ต่อสัญญากับไบรตันอีกหนึ่งปี มีลุ้นสร้างสถิติแข้งอายุสูงสุดในพรีเมียร์ลีก สโมสรไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนประกาศยืนยันการต่อสัญญากับ James Milner มิดฟิลด์มากประสบการณ์วัย สามสิบเก้า ปี ออกไปอีกหนึ่งฤดูกาล โดยจะทำให้เขาค้าแข้งยาวจนเลยวัย สี่สิบ ปี ย้อนกลับไปเส้นทางอาชีพของมิลเนอร์เริ่มต้นที่ลีดส์ยูไนเต็ด ก่อนจะเล่นให้กับนิวคาสเซิล แอสตันวิลล่า แมนเชสเตอร์ซิตี้ และลิเวอร์พูล โดยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ สาม สมัย และติดทีมชาติอังกฤษถึง หกสิบเอ็ด นัด มิลเนอร์ย้ายมาร่วมทัพนกนางนวลแบบไร้ค่าตัวหลังหมดสัญญากับลิเวอร์พูลเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม เขาจะมีอายุครบ สี่สิบ ปีในวันที่ สี่ มกราคม สองพันยี่สิบหก และหากเขายังได้ลงสนามต่อเนื่อง เขามีโอกาสจะทำลายสถิติของเท็ดดี้เชอริงแฮม อดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษที่เป็นผู้เล่นเอาท์ฟิลด์ที่อายุมากที่สุดที่ได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีก สี่สิบ ปี สองร้อยเจ็ดสิบสอง วัน แม้ฤดูกาลที่ผ่านมามิลเนอร์จะได้ลงสนามในลีกเพียง สี่ นัด แต่สโมสรยังคงให้ความสำคัญกับบทบาทผู้นำในทีม รวมถึงประสบการณ์ระดับสูงที่เขานำมาสู่ห้องแต่งตัว Tottenham ฮอตสเปอร์คว้าตัว Mathys Tel แบบถาวรจาก Bayern มิวนิกค่าตัวรวมเกือบ สามสิบ ล้านปอนด์ สโมสร Tottenham ฮอตสเปอร์ยืนยันการเซ็นสัญญาคว้าตัว Mathys Tel กองหน้าดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสจากบาเยิร์นมิวนิกอย่างถาวร ด้วยค่าตัวรวม ยี่สิบเก้าจุดแปด ล้านปอนด์ โดยเซ็นสัญญาระยะยาวถึงปี สองพันสามสิบเอ็ด เทลวัย ยี่สิบ ปี ย้ายมาร่วมทีมไก่เดือยทองในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบห้า ด้วยสัญญายืมตัว พร้อมออปชั่นบังคับซื้อขาด โดยมีค่าธรรมเนียมยืมตัวอยู่ที่ เจ็ดจุดสาม ล้านปอนด์ ในการลงเล่นพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่ผ่านมา เทลได้ลงตัวจริง สิบเอ็ด นัด และทำได้ สอง ประตู และเขาสร้างความประทับใจให้กับสโมสรอย่างมาก ซึ่งปัจจุบันสเปอร์อยู่ภายใต้การคุมทีมของโทมัสแฟรงค์ผู้จัดการทีมฟุตบอลชาวเดนมาร์กที่ย้ายมาจากทีมเบรนท์ฟอร์ด ที่เขาให้การอนุมัติขั้นสุดท้ายสำหรับการเซ็นสัญญาครั้งนี้ การคว้าตัวเทลในครั้งนี้ แสดงให้เห็นถึงแผนการสร้างทีมระยะยาวของสเปอร์ โดยเฉพาะการผลักดันนักเตะดาวรุ่งเข้าสู่ทีมชุดใหญ่ Atlético Madrid สนใจคว้า Andy Robertson แบ็กซ้ายลิเวอร์พูลเป็นเป้าหมายหลักในการเสริมทีม Atlético Madrid เตรียมเดินหน้าคว้าตัว Andy Robertson แบ็กซ้ายจอมบุกของลิเวอร์พูลซึ่งอาจกลายเป็นสตาร์รายที่สองของหงแดง ที่ย้ายสู่กรุงมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้ ต่อจากเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่เพิ่งเปิดตัวย้ายร่วมทีมเรอัลมาดริด รายงานจากนักข่าวดัง ฟาบริซิโอ โรมาโน เผยว่าแอตเลติโกประเมินโรเบิร์ตสันว่าเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งในตำแหน่งแบ็กซ้าย เหนือกว่านักเตะรายอื่นอย่างทีโอ เฮอร์นันเดส จากเอซีมิลาน โดยข่าวนี้มีความเป็นไปได้สูง ลิเวอร์พูลกำลังเตรียมรับมือความเปลี่ยนแปลงในแนวรับ ด้วยการวางแผนคว้าตัวมิลอช เคอร์เคส แบ็กซ้ายจากบอร์นมัธและการได้ตัวเจเรมี่ฟริมปงมาร่วมทีมที่ย้ายมาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซน โรเบิร์ตสันย้ายจากฮัลล์ซิตี้มาร่วมทีมลิเวอร์พูลในปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยค่าตัวเพียง แปด ล้านปอนด์ ลงสนามไปแล้ว สามร้อยสี่สิบสอง นัด ยิงได้ สิบเอ็ด ประตู และทำไป หกสิบเจ็ด แอสซิสต์ คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แชมป์สโมสรโลก เอฟ เอ คัพ และคาราบาวคัพ ตลอดระยะการค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ เขาถือเป็นกำลังหลักสำคัญในการพาหงส์แดงกลับเข้าสู่ยุคที่ยิ่งใหญ่ พอล ป็อกบา เตรียมหวนคืนสนาม การเจรจาขั้นสูงซบโมนาโกกำลังเริ่มขึ้น พอล ป็อกบา กองกลางดีกรีแชมป์โลก ทีมชาติฝรั่งเศส กำลังอยู่ระหว่างการเจรจาขั้นสุดท้ายกับสโมสรโมนาโก เพื่อหวนคืนสู่วงการลูกหนัง หลังพ้นโทษแบนจากคดียาโดป บี บี ซี Sport รายงานว่า ทั้งสองฝ่ายหารือเรื่องสัญญาระยะเวลา สอง ปี และหากไม่มีอุปสรรคเพิ่มเติมคาดว่าดีลจะปิดลงได้ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ป็อกบา วัย สามสิบสอง ปี ถูกแบนชั่วคราว หลังจากตรวจพบสาร ดี เอช อี เอ หลังเกมกันโชเซเรียอา นัดเปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ เดิมเขาโดนลงโทษแบน สี่ ปี แต่ศาลกีฬาโลก ซี เอ เอส มีคำตัดสินลดโทษเหลือ สิบแปด เดือน โดยระบุว่าเขาใช้สารต้องห้ามโดยไม่ได้ตั้งใจ และสารดังกล่าวไม่มีผลกระทบต่อสมรรถภาพของนักกีฬาชาย ป็อกบา เคยย้ายจากยูเวนตุสกลับมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัวสถิติโลก แปดสิบเก้า ล้านปอนด์ในปี สองพันสิบหก ก่อนย้ายกลับไปยูเวนตุสอีกครั้งแบบไม่มีค่าตัวในปี สองพันยี่สิบสอง และยกเลิกสัญญาโดยความยินยอมทั้งสองฝ่ายในเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว ทุกความเคลื่อนไหวในตลาดนักเตะยังสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ติดตามกันต่อไปครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ